สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชมหมอกยามเช้านะคะเพื่อนๆ ทางลำปางเกาะคานะคะ มีหมอกแล้วนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ ใส่เสื้อหนาวค่ะ แต่ตอนกลางวันไม่หนาวนะคะ จะหนาวแต่ช่วงตอนเช้าหมอกลงเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ มาฟังเสียงนกกันนะคะ นกธรรมชาติเลยนะคะเพื่อนๆย่างเข้าหน้าหนาวก็ดีนะคะ จะได้หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ทราบว่าปีนี้จะหนาวนานหรือเปล่าค่ะ ดูนกร้องค่ะ ฟังเสียงนกร้องนะคะ ไก่ขันด้วยค่ะเสียงนกกรงหัวจุกค่ะ เสียงเพราะนะคะเพื่อนๆถนนในชนบทนะคะ ช่วงนี้ได้รับการพัฒนาเป็นยางมะตอยนะคะ สูดฝุ่นมาหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ได้รับการลาดยางนะคะ จะได้ไม่มีขี้ฝุ่นนะคะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะคะ บรรยากาศทางชนบทค่ะ ตอนเช้านี้หนาวนะคะ ถ่ายใกล้ๆบ้านนะคะ เดี๋ยวถ้าสายหน่อยไปหาคลิปข้างนอกกันนะคะ แต่ไม่ได้ไปไกลมากนะคะ นานๆครั้งจะได้ไปไกลๆนะคะ ถ้ามีน้องๆหลานๆพาไปก็ได้ไปนะคะ นี่เป็นดอกผักเสี้ยวนะคะเพื่อนๆ ของเพื่อนบ้านนะคะ เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าหมอกนะคะ มาชมเล่นๆกันนะคะ เพื่อนๆ หมอกแรกของฤดูหนาวปีนี้นะคะ อากาศเย็นๆสบายๆค่ะ ใส่เสื้อหนาวหนึ่งตัวนะคะ เสื้อหนาวไม่หนามากนะคะ ใส่หมวกด้วย ถ้างั้นจะเป็นหวัดนะคะหนาวแล้วพี่จ๋า บ้านท้องนามันหนาว ลมก็พลิ้วลมก็พลิ้วโบกพราว ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ Thanks for watching สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย